มื้อนี้รูซี่แต่งหน้าจะไปเป็นสาวรำวง <laughs> นี่ผู้หนึ่ง สิบหกสิงหา <laughs> สองเพื่อนเกอ
บ่ทันได้แล้วอยู่
แต่เอาสถานมา
เอากล้องคือมัวแท้เอื้อยอันใดสีแดง อันนี้ก็แดงบ่ อันใดมันสีแดงฮะ
แดงนั่นละแดงแป๊ดๆเอ้าที่เย่ให้โตอยู่ไส
นี่บ่ อยู่ไสบุหาก็บ่เห็น
บ่แม่นเอาไปแล้วบ่
บ่บ่ทันได้เอาไป
อ่ะอันนี้อันนี้มัคคาราเอา
บ่ทันได้เอาไปจักเที่ยเด้อ
อันนี้แดงเอาไปเบิ่งอยู่โซฟาไป
มันอยู่เตียงบ่ อันนี้แดงบ่คันแดงก็สิทาคือเก่าล่ะ
แดงแดงแดงไปเบิ่งอยู่โซฟาไป หรือสิอะอันนั้นลง TikTok แต่งหน้าลง TikTok บ่เอาบ่ ถ่ายลง TikTok แหม เอาบ่ อันนี้อันนี้อัดคลิปซื่อๆ
โอ๊ยเนาะเราแต่งหน้าบ่เป็นเนาะ
แม่น น้อง การปัดแก้มเด้อว่ากูแต่งบ่เป็นกูก็รู้เด้เด้ปัดแก้มที่เอาให้มื้อว่าหั่นน่ะ นี่ ให้ปัดอย่างนี้ให้ปัดเป็นอย่างนี้เป็นโค้งตัว
เจ้
ซี อันนั้นเธอเป็นคือ <laughs> มีแต่ผู้แต่งหน้าบ่เป็นแหมมาแต่งหน้านำกัน
จั่งซี้บ่ แต่งหน้าบ่เป็นเนาะเอื้อย
เอาตัวนี้ปัด
เจ้
อืมนี่ปัดจังซี่แหมนี่แหมจังซี่แหม ตัวกระดาษทิชชู่ซับๆตัวที่ตัวทาไปก่อน เดี๋ยวผู้บ่เป็น
เนาะผู้เป็นก็บ่มาแต่งให้เราเนาะ
อืมปานนั้นว่าสิแต่งให้ <laughs> คือว่าล่ะผู้เป็นเพิ่นนอน
แม่น
เพิ่นเมื่อย
จั่งซี้บ่ ว่ามันหนาโพดว่าแป้งพับ
บ่แม่นเอาแป้งพับเอาทาแก้มแหมตัวทาแก้มแหม
โอ้ อืม เอาทาคิ้วมาก่อนนะคิ้วมันเป็นอันแบบ
นี่เด้แนวทาคิ้วนี่เด้นี่เด้นี่เด้ เอาไปใช่ไหม นี่อันหนึ่ง อย่าหมุนแรงนะสิหัก <laughs> นี่อันหนึ่งอันนี้ของพี่รักเอาให้
เดี๋ยวโอ๊ยกินคักกินแหน่เนาะ
การทาคิ้วต้องทาจั่งซี้เด้อน้อง นี่ระวังตัวนี้ปึ๊บ นี่จั่งซี้ ปึ๊บจั่งซี้บนเด้ โอ้ นี่ผู้แต่งหน้าบ่เป็นเนาะ <laughs> โอ้ แต่อยากหัวเนาะ แม่นบ่แต่งถูกบ่
มันสีแดงเพิ่น
คิ้วมันบ่ได้กันมันก็เลยนี่เด้อคิ้วมันบ่ได้กันมันก็เลยแต่งบ่ได้
แม่น
ต้องคิ้วกัน แต่งไปโลดแต่เราว่าสวยเราว่าสวยเพิ่นก็สิสวยนำเราล่ะ แม่นบ่ เออสีนั่นงามสีน้ำตาล อันนี้ก็สีน้ำตาลอยู่ ไม่ได้เปลี่ยน
ตึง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 
ใส่ชุดรำวงก็อยากเต้นเลยบัดนี้ เป็นหยัง
คันคันมันตู้นี่เฮ็ดบ่เป็นเดะ
เอาโลดตามสบาย เราห้องอีหยังแน่น้อง เอาห้องอันนี้ โอ้ งานของฉันเอา เราห้องนะห้อง
ลูกชายก็บ่หัดแต่งหน้าเลยเว้ย พอได้แต่งให้แม่แม่แล้วนี่
ที่รักก็หัดให้อยู่ติ มันแฮ่งบ่จำ นวดแต่หน้าเป็น พี่รักยังแต่งหน้าเป็นทั้งเราเป็นช่างเนาะ เปิดร้านเสริมสวยได้สบายเดะพี่รัก
ว่าเขามากินข้าวบ่นี่
บ่
เลากินอยู่นาบ่
แม่นบ่มีบ่มีผัวบ่มีผัว
เลาเฝ้านางัวน้อยนั่นบ่
ไผว่าลูกสิมีผัวนี่
มีแต่ยามมื้อเช้านั่นบ่
อืมแต่ยามมื้อเช้า เว้ากันน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ เว้าพื้นผัวค่ะเว้าพื้นผัวไปเป็นคือรูซี่แหน่ ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
แล้วบ่น้อแต่งหน้าข้อยว่า
น้ำกับไฟ ถ้าใกล้กันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกที จะได้มีวิธีจะพูดจา น้องอิงกังเขากงตุงก
โอ๊ย บ่แล้วง่ายดอกเด้ อ
นกเอียงเอา ไออีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็กับกันขอเป็นเจ้า
คือบ่ไลฟ์สดยาย โอ้ เจ้าไลฟ์บ่ได้เนาะ
ป่า ต่างไม่มีจะพูดจาตกลงกันก็ยังว่าไลฟ์สด TikTok บ่ไลฟ์สดแต่แต่ TikTok กับ YouTube เนี่ยพี่เฟซพี่มาร์คบอกสาร
เป็นจั่งใดเอื้อย เป็นจั่งใดงามบ่
เออคือเขียนคิ้วสวยแท้วะ
คิ้วแหม
บุ๋ย ปาด
คนสวยเนาะ เอาให้เบิ่งเด้อ
ให้เบิ่งให้เบิ่งนี่แหมค่ะเขียนคิ้วสวยสวย คนสวยเนาะดังก็คมอุ้ย อุ้ยได้ผัวฝรั่งแล้วนี่ <laughs> โอ้
ตาหวาน
ตาหวาน อุ้ยตาก็สวยสวย
มือใหม่หัดแต่งหน้าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
อืม เนาะเอาหันไป หันไปเบิ่งมือใหม่หัดแต่งหน้า ถั่วเนาะ พวกเจ้าอย่าฝันร้ายเด้อจ้ะเด้อ ขอร้องพวกเจ้าอย่าฝันร้ายเด้อ
กล้องเจ้าคือเป็นมั่วๆวะยาย
เอาก็โทรศัพท์อันเยบ่ได้เอานี่ออกมันบ่เป็นหยังดอก มันตั้งเป็นของมันซื่อๆเดี๋ยว มันตั้งเป็นฟิล์มมันแหมบ่อยากแกะฟิล์มให้มันเจอของแท้มันตกมันแตกฉันสิไปใส่ใหม่อยู่ ตอนนี้งบประมาณฉันน้อยอยู่ เอาไว้ก่อน
เบิ่งแหน่มันเป็นจั่งใดบุหน้าน้องจักเป็นจั่งใดบุมันบ่งาม
งามปานนั้นล่ะ เดี๋ยวไอ้ก้อยมาเห็นมันก็สิปรับเปลี่ยนให้ดอก บ่ได้กันคิ้วมันเลยบ่โอน้อง
มันคิ้วสีแดงเนาะ เจ้าคือบ่เอาสีแดง
เอาซั้นได้ ได้
นี่ดิ สีตับหมูตับหมาติเขาเอิ้น
ตับหมูตับหมา
ติยายติ
<laughs> แม่น เขียนคิ้วบ่เป็นหยังวะ เพิ่นก็สอนอยู่เดะฉันบ่จื่อบ่จำ โอ้ สิแม่นปึกร้าย บ่จำสมอง สิเขียนคิ้วแบบอันนั้นแหม หนาหนาแหม แบบอิหยังวะ หึ
ปิง
บ่แม่น แบบน้องอันนั้นแหม รึตีน้องหยังรึตี เขียนคิ้วหนาหนาแหมลูก
ต้องพิมพ์
เออ น้องพิมแหม
แดงเวอร์
นี่น้องเอาจั่งซี้บ่หางคิ้ว <laughs> แดงเวอร์ปากบาน
<laughs> เวอร์แดงเวอร์
กินบักพริกเผ็ดตลาเลยปากบาน ที่เขาเขียนคิ้วงามคือเขากันคิ้วเดะ เราบ่ได้กัน เราแบบถาวรอ่อนอลัย
นี่เด้เอาสีนี่เด้ลบลบลบมันเป็นสีแดง
อืม คันเขาเจ้าถามว่าผู้ใดแต่งหน้าให้ตัว อีสันนี่ล่ะค่ะแต่งเอา
แต่งเอาเองตั่วว่าติ แต่งบ่เป็นแหม
อือ ไผมาแต่งให้แหม หน้าเจ้าของก็แต่งเอาตั่วเนาะ รู้จักความอยู่แหม เอื้อ <laughs> หน้าเจ้าของแหม สิให้ไผแต่งให้
เอื้อยเป็นจั่งใดมันเป็นกะเลิกกะลาดบ่ ฮะ เจ้าเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังคะเม็งคะมังในการ เขียนคิ้วให้เบิ่งอยู่
มันเป็นกะเลิกกะลาดบ่
ก็สวยอยู่เดะล่ะ
ติ
ข้างนี้แดง ข้างนี้บ่แดง
อืม ไส
นี่ข้างนี้บ่ค่อยแดง ข้างนั้นแดง
สิเอาอันนี้ปกปิดหั้นนะ มันแดงคักโพดแม่นบ่
สวยไม่สวยก็พิจารณาบอกรูซี่ได้นะคะ ถ้าเกิดมาเป็นคนนี่เพิ่งเคยแต่งหน้า นี่ล่ะเที่ยเดียวนี่ล่ะ อุ๊ยเขี้ยวก็บ่โอ้มันเขี้ยวพะนะ คิ้วก็สูงบ่เท่ากัน โทรหาไผนี่
บ่ได้โทรหาไผเบิ่งอาการผ่านนี่
โทรหาไอ้ก้อย มันอยู่คือนอน โอ้ จักสิแต่งไปแบบใดลายใด นี่จั่งสิสวย เออ อันอันนั้นอันอิหยังอันนี้อันนั้น ที่ดัดขนตา เอาดัดขนตาก่อนน้องเอ๋ย
โอ้ยกล้องคือมางามแท้ปาติโท
คนงาม
โทษโทษพี่น้องปาดติโทษติโทษงามคักงามแน่
บู๊ย ป๊าดกล้องแหมป๊าดโพดคักโพด <laughs> งามจน I love you รถยางหัวลูกยางหัวล้อหน้า
นั่งรับ
เอามันยางอ่อนแต่ใดแหม เอาสูบหน่อยมาสูบลูกทายุก็คือขี่ลูก เวลาสิไปหยังลูก
หาบ่เต้ก็เพียงบ่มานำ
ฮับอยู่ไส
มันน่าสนใจพะนะ
บ่รู้เรื่องนำเด้อ
อ้าวเป็นหยัง
เอามันเอามอไซค์เข้าไปอยู่บ่ยาย ยายมันเอามอไซค์เข้าไปอยู่บ่
มันกำลังจะออกไปหาสูบมาสูบอยู่
นั่งล่ำด้วยเนี่ย
วิคักอยู่ดอกแม่น
ยา นั่งล่ำ
มันก็ล่ำไปโดดมันหิวอยู่แม่นมันจังบ่จักมาซั่นดอก
ไปบ่มื้อแลง
เว้ยเดี๋ยวไปจั่งใดล่ะ
เอาก็ไป ย่างไป
เฮ้ยออกคักมาสู
ไปนำอาเพ็ญนี่เด้ รถบืดบ่อยาก
เป็นจั่งใดมึงดูนี่เบิ่งดูนี่แต่งหน้าเป็นจั่งใด
เออสวยแล้ว บอกให้เด็กน้อยมื้อนั้นนำไปเอามันมาอยู่นี่
งามไป งามไป
เอาดัดคิ้วดัดขนตา
เห็นบ่มันสิไป
มา
มันสิไปอยู่แม่มันจังไดกระดอกกระเดียง กับหมู่ทั้งใดอยู่นั่นสมใจแม่นบ่ให้มันตัวซั่นเด้
บอกน้อยๆบ่
อืม
เอาโอ้ยหน่อยบ่ได้เนาะหาเล่นบ่ถูกบ่แดง
เห็นมันมาไปซั่นจ้ะจ้า เห็นมาน้ำหมู่บ่
โอ้ก็เห็นแต่มื้อเช้านี่แหล้ว บ้านนี้ข้อยก็บ่เห็นหรอก เอานี่ แดงส่ำใด
เห็นนี่ยุ่งหลายหลาย
ลายก็ได้
มันจะตัวใหญ่ๆ
อ๋อเอ้า อันนั้นไปไสล่ะ
บ่เห็นน้ำไผดอกของก็นั่งลงเดี๋ยวนี้
โอ้ยยายก็เลย
อิหยัง
อืมจักผู้ใดว่าให้ เอาไว้นี่แม่นาง
อิหยัง
มันเอาเอาอยู่นะก็เลย
ยุ่งเด้อ
บ่มันหาเคียงแต่งตัวมัน
เด้อ
มันอยู่โซฟาเด้นาง อันแนวปัดคิ้วนั่นแหมที่เราว่าแหมดำดำแหม
ไฟหน้าบ้านหน้าเวิ้นก็บ่เปิดเด้อเด้อ
มันบ่ดับมันบ่ติด
มันพากันไปอั่นฮับว่าซั่นไปนำกันสามคนคันเดียวจะมาได้บ่ โอ้ลูกอีนี่ไปบ่จะกลับจะเข้า
มันเป็นรถแห่เด้
มันทรงเว้ายากอยู่เดะลูกเจ้าหลานเจ้ายาย
แม่น
มื้อคืนข้อยว่าจั่งซี้บ่ข้อยสีข้าวดึกดึกเอ้า
แม่น
ประมาณทุ่มกว่า เต้เมียบ้านข้อยว่าจั่งซี้มันดึกแล้ว เดี๋ยวจั่งเมียครับ บอกยายทุ่มเท่าใดบุ บ่เดี๋ยวดอก เอ้า
ลูกแม่มากิน